โอเค ปะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> เพนกวินน้อย
อื้อหือมาเลย
<laughs> เดี๋ยว skin กูดีโคตรเหี้ย
อันนี้คืออะไร
ฮิตเลอร์
อ๋ออันนี้มัน
เป็นฮิตเลอร์
เอามึงไม่บอกสวัสดีคนดูหน่อยเหรอ
เฮ้ยเออสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft กับ ก็อดเจม เรามาเล่นเรามาเรามาเล่นกับเจ้าเพนกวินน้อยกันนะครับ โอโอเคมาเรามาทำอะไรกัน โอเค กดเลย
มันมันจะเป็นเครดิตนะ อันนี้จะเป็นเครดิตแบบพวก คนสร้างอะไรพวกเนี้ย
You can you can check all media with
โอ้อ่านไม่ออกอ่าน ให้คนดูฟัง
that button have fun <laughs> ไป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 
อ๋อ มีหน้าจอลง
เออ
ขึ้นมาตรงหน้าจอด้วย
หมาย หมายความว่าไงวะเฮ้ยเดี๋ยวกูเบาเสียงเกมกันได้เวลาไปกันแล้วเว้ยเพนกวินน้อย
ไป เราจะเริ่มกันเลยนี่ไหม อันนี้คืออะไร
อ๋ออ่ะอ่ะ
คุณเล่นหลายคนใช่ไหมใช่
เออใช่ใช่เอ้าทุบออกเลยเหรอ โอเคอ๋อมันอ่ะ
ไม่ทุบกดเหยียดมันพังทลายทิ้ง
เดี๋ยวเข้าไป
เอ้า what
คืออะไรวะอย่าบอกนะว่าบั๊กอะ
ไม่ไม่
hard เลยเหรอจะเล่น
เล่นโหมดอะไรอะถ้าเล่นโหมดนี้คือมันจะตายได้ไม่จำกัดไว้
hard
อันนี้คือมีแปดชีวิต
แล้วมันคิดว่าคนแบบเราควรจะเล่นแบบไหนวะ
ส่วนนี้คือไม่มีการ reset แล้วไม่ไม่มีการ
เอานี่เอาเอานี่เลยท้าทายดิเอานี่อะไรเอานี่เลยเหมาะกับกูสุด
reset เอออันนี้ normal พอไปเพื่อน
โอ้มึงแม่งขี้ขลาดว่ะเอา hard เลย
hard ของมันตกอะถ้าของมึงหายไปล่ะทำไง
เอองั้นงั้นเอาอันนี้ก็ได้
มันเอา hard ไปเลย
โอ้ยโอ้ย มึงไม่ปรึกษาใครเลยเหรอไอ้เหี้ยนี่ใคร
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะจูออน hello มันคือนักผจญภัยหรือ
ตามผมเฮ้ย โอ้ย
อ๋อมันพูดอะไรอ่ะ เอ้าเอ้า
บางทีมันอาจจะหักคอเราตายเลยเนี่ย
มึงมึงคิดว่ามันคือโทมัสเทนเหรอ
เออเฮ้ยหน้าตามันก็เหมือนเลยนะโอ้ย ไอ้บ้าแม่งชอบทำให้กูตกใจว่ะ
มาแล้วอ่ะมิก มึงปรับใบ มึงปรับ brightness เป็นเท่าไหร่เพื่อน ความสว่างอ่ะ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ากูจะตัดกูจะตัดเสียงไมค์ครับออกไงวะเนี่ย
ตัดเสียงไหมครับเหรอ
นะฮะ
ทำไมต้องตัดอ่ะเขาเปิดให้คนดูฟังเลย
เออโอเคโอเคเสียงมันจะดังไปเปล่าเออแล้วแล้วมันให้ใบไม้เรามาทำไมวะ
อุ้ยเชี่ย
ไอ้ฟันมาเลยฟันมาเลยฟันมา
ตีแรงจังวะ
ฆ่ามันฆ่ามัน
มิกหลังเข้า
เฮ้ย
เราตัดได้แค่แปดตัวนะมิก
ไอ้เหี้ย ไอ้ซอมบี้มิซอมบี้มิสเตอร์บีน
เอ้ยมึงอย่าตีรัวดิ มิก มึงอย่าตีรัวดิ
ทำไมวะ
เวอร์ชันใหม่มันต้องตีแล้วก็รอชาร์จ มันจะมีเป้าชาร์จอยู่ด้านหน้า
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค
รอชาร์จให้เต็มค่อยตี
เกมไม่คนดีเลยวะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมมีกล่องให้เก็บด้วย เราไล่หากล่องกันเพื่อน
เอ้ยกล่องมันสามารถทำอะไรได้วะ เอ้ยกูเปิดกล่อง
กูเก็บของอ่ะ อ้อมีโล่ด้วย
ไปไป
ชิลส์
โอ้กูไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
หากล่องดิ วิ่งไล่หากล่อง
มึงคิด มึงคิดว่า
เดี๋ยวกูค่อยเอาของมาแบ่งกันไง
มัน มันมีกี่ อี พี วะไหมแบบเนี้ย
อี พี คือ
ไอ
อ๋อ
เวฟอะ
มันมีเห็นคนเล่นนะเขาเล่นมาประมาณห้าชั่วโมงอะ
โหบางทีเราอาจจะต้องมี
เอ๊ะเอ๊ะ
บางทีเราอาจจะต้องมี อี พี สองนะ
เอ๊ะแต่ว่าเขาทำเป็นแนวแบบ adventure นะแบบยืนดูอะไรพวกเนี้ยยืนดูแล้วก็ยืนเล่าอะไรมันน่าจะเล่นนาน
มึงดูมึงดูฮิตมึงดู มึงดูฮิตเลอร์กูใส่หมวกอะโคตรเท่ อันนี้มันอันนี้มันคืออะไรเนี่ย
เอ๊ะเราจะเอาแบบ normal ปะทำไมของมันพังวะของมันใกล้จะพังอะ
เอ้ย เจมส์กูมียาอันนึงว่ะดูดิ
มิกเราจะเอาแบบ normal ปะทำไมของมันพังวะของมันพังดูดิใกล้จะพังอะ
ไม่รู้อะ นี่ไง กูเทเลยกูไม่สนใจใครทั้งนั้น ไหนดูซิว่ากล่องมีอะไรโห
เออ
ไม่เหลืออะไรให้กูเลย
ทางไปเอ๊ะอ๋อมิกสามารถเอา pickaxe ไปทุบบล็อก brick ตรงนั้นได้เว้ยมิกมี pickaxe ปะ
อ่ะอ่ะฮะ ว่าไงนะ
มี pickaxe ปะ
ไม่มีกูไม่มี pickaxe กูมีแต่ไม้เอาไม้ไปขุดด้วย เฮ้ยโอ้โหเฮียกูจะตายเอาไงดีวะเจมส์
มันยิงอ่ะ
กูขึ้นไปไม่ได้วะ
นี่ยิงกูเหรอ
ไม่อยากจะเชื่อว่าฮิตเลอร์ผู้นี้ทำอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวกูกูลองขึ้นไปดูดิ
ตายเฮียแม่งโหดจัดเลยสเกล
เฮ้ยโอ้โหกูนึกว่ากูจะตายอีกแล้ว
มิกมี pickaxe ปะ
ไม่มี มีแต่ไม้นะ กูยังไม่มีอะไรเลยมึงแย่งกูเก็บหมดเลยอ่ะ
<laughs> มันมันมีครับมันมันมันมี crafting table วะ
เอ้ย
เย็ดมิกอะไรอ่ะ
กล่องนี้กูขอดิ
หัวใจมังกรมิก
หัวใจมังกรอ่ะ
เราเจอหัวใจมังกร
กังฟูแพนด้า
<laughs> โอ้โห monster เต็มเลย <laughs> กังวลอะ
<laughs> บอกให้
อะไรอ่ะ
บอกให้รู้ไว้ว่ามันนักรบมังกรกลับบ้านแล้ว
<laughs> มังกร หัวใจมังกร
เอ้ยกูขออาวุธบ้างดิ
เอ่อกูมีแค่ไม้ stick เนี่ยมิกทำไงอะเอาเป็นอาวุธได้ไง ถ้ากูไม่เจอ skele กูไม่ตายหรอก skele มันตีแรง
อุ้ย กูไม่รู้จะเอาอะไรตีละเอาไม้ตีนี่แหละ เออตายซะตายซะตายซะ
ตี
มันต้องค่อยๆตีเหรอวะ
ใช่ค่อยๆตีทีละหนึ่งมันจะมีชาร์จเดี๋ยว เวอร์ชันเก่ามันตีรัวได้นะเวอร์ชันนี้ค่อยๆตี
อืมสุดยอดไปเลย
โอ้กูเจอบอสอ่ะมิก
ไหนวะ โอ้ สวัสดี ไหนวะบอส
เฮ้ยมิกระวัง
โอ้ยโอ้ซอมบี้ตัวจิ๋ว
เนี่ย เฮ้ยมิก
พ่อครัวตัวจี๊ด
ตีกูหาแม่มึงอะ
พ่อครัวตัวจี๊ด
หลังเข้ามิก
โอ้ยพ่อครัวตัวจี๊ดมาแล้วว่ะ เฮ้ยมันถือเอมันลอมาหากูด้วยว่ะ
เข้ามาแต่จิต
<laughs> ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เข้ามาแต่จิต
เพื่อตายเพื่อตายเพื่ออยู่ กูเกิดมา
เข้ามาแต่จิต เฮ้ยตัดแค่แปดครั้งนะเว้ยมิก
กูกูเจอกูเจอกูเจอ pickaxe อะ
อะไรอะไรคืออะไรคือครอบครัวตัวจี๊ดวะ
กูเจอ pickaxe ละกูกูมี pickaxe ละโอเคเดี๋ยวกูจะกูไปช่วยมัน
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
กูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ยแป๊บนึง
อะไรคือครอบครัวตัวจี๊ดอะมิก
<laughs> มันไม่เคยเห็นเนาะไอ้การ์ตูนนี่มันไอ้การ์ตูนนี่มันเป็นไอ้ไอ้คนไอ้คนหัวฟูทำอาหารแล้วมันมีหนูเข้าไป มันมีหนูเข้าไปทำอาหารด้วย <laughs> ครอบครัวตัวจี๊ด
ครอบครัวตัวจี๊ด เฮ้ยคือเรื่องเหี้ยอะไรวะมิก
มึงไม่เคยเห็นหรอวะไปดิไปไป นี่ครอบครัวตัว
มึงเปิดให้กูดู
เดี๋ยวก็เปิดให้ดู เอาไป
ตก
เอา เอาเรื่องเราไปตาย
อุ้ยสเกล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 
ไปไปไป
ที่นี่กูมีโล่อยู่
เราจะรอดจากด่านหนึ่งได้ยังไงเนี่ย โอ้ย skeleton ว่ะเออตีตีตี
โอ้จริงอย่าตีกูดิเพื่อน
ตีตีโอเค
เลือดเลือดไม่ regen ไอ้สัตว์อย่าพยายามตีกัน
อี กูไม่มีชุดว่ะอ๋อกูมีแต่หมวก เอ็ม
อ่ะอันนี้เอาชุดไปเพื่อน
เหลือกล่องให้กูเก็บมั้งเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวกูเก็บกล่องให้อ่ะแล้วบรรจุมารวมกันเลยเอ้ยมิกมี pickaxe ปะ
เฮ้ยมีมีมีทำไมทำไม
ตามกูมาหน่อย นี่นี่มิกมิกตามมามิกมิกมิก
ไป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  ฝนตกเขาปะ
นี่นี่มิกตามมาตามมามันมันมีทางลับอยู่ที่ต้องใช้ pickaxe ขุดเท่านั้นเลย
ไหนไหน
ตามมากลับมาด้านหลังอะ
เออเดี๋ยวกูกูตามอยู่กูตาม
แป๊บนึงนะมิก
กูขำหน้ามึงตอนเป็นเพนกวินอะ
<laughs> เออหนึ่งนะ
โอ้มึงมีโล่โล่สองอันเลยเหรอ
เอาไปอันหนึ่ง
โอ้โคตรเท่ เดี๋ยวกูกูจัดการเองไหมถือโล่อย่างเงี้ยเหรอโอเคมันช่วยอะไรได้วะ
<laughs> เลือกสองอันเหรอ
เออมันมันกดกันยังไง
เฮ้ยเอา โลกกูอ่ะ กูขโมยโลกกูไป
<laughs> ผีหลอก เออเดี๋ยวกูเป็นตัวแท้งเองเดี๋ยวมึงเป็นไอ้นี่ไง
เฮ้ยเต้ยตอนแรกพูดว่าอะไรนะไอ้อะไรนะ
ครอบครัวตัวจี๊ด
ครอบครัว
มาเถอะมาเร็ว
คืออะไรเอาอีก เออ
<laughs> เดี๋ยวกูเปิดให้ดูเดี๋ยวกูเปิดให้ดูแป๊บนึง
คือ นี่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 เอามาตัวนี้
ดูดิ
pickaxe ขุด ขุดได้ปะ
ไม่ได้แล้ว มั้ง
pickaxe pickaxe ขุด
อ๋อเดี๋ยวกูพูดเองเนี่ย มีอะไรบ้างวะ โอ้
ยามีไม้เอ้ยเอาไม้เป็นรูด้วยไหมมิก
ไม่รู้
ไม้งูเฮียเอ้ยเอ้ย
เอ้ยกดกันกดกันยังไงวะเอาโล่กันยังไงวะ
เนี่ยคลิกขวา
อ๋อโอเคป่ะ
กดคลิกขวาค้างไว้อะค้างไว้เออโลกกัน
เวลาไปแล้ว
มิกขึ้นมาด้านบนด้วยไปด้านด้านบนมีทางที่ให้ใช้ pickaxe ขุดอยู่
ไอ้กูขึ้นไม่ได้วะแป๊บนึงเดี๋ยวกูใช้ pickaxe คุณ เอ้ยเอ้ากูขึ้นไม่ได้วะ เดี๋ยวกูตะเอ้า มึง ทีพีกูเหรอ
มาเนี่ย เอามาทุบ
อ๋อนะ
นี่ นั่นนะบล็อกอะบล็อกอะแน่แน่บล็อก
เดี๋ยว
brick อะไอ้ pickaxe มึงขุดได้แค่บล็อกคนนั้นเลย
เออไปดิ
ว้าว
โอ้เจออะไรวะเนี่ย <laughs> มึงระวังเจอครอบครัวตัวจีนด้วย
<laughs> พลิกไปเอามาทุบหัวใจมังกรทิ้งเหอะต้องพูดเป็นหน้า
ไปเลยไปเลยไปเลย กูรู้แล้วเว้ยว่ากูจะทำปกคลิปคลิปนี้ยังไงคือกูจะเอารูปครอบครัวตัวจีนมาใส่
เขา
เออกูก็เขียนว่าผจญภัยกับครอบครัวตัวจี๊ด
มันคืออะไรวะมันคือตูนอะไรวะ
<laughs> ไม่เป็น เดี๋ยวค่อยคุยค่อยคุยหลังถ่ายเสร็จไหม เอ๊ะ
โอเคมิกมา
มึงกำลังจะขึ้นไปไหน
ด้านบนมีของไปมีที่ขุดปะเกิดโอเคทางขึ้นไปไม่ได้ต่อแล้วเพื่อน
ไอ้โหมึงไม่เหลือของให้กูบ้างเลย
ไป เอ้ยมึงจะเอาอะไรมั่งอ่ะเดี๋ยวโยนให้มีของเยอะ โอ้เลือดกูจะหมดตัวกินน้ำยาแบบ
โอ้ยกูจะตายว่ะ
เอ้ยมิกทางด้านล่างสามารถขุดได้มิกเห็นปะน่ะ
น้ำยา น้ำยา heal potion นะโอเค
นั่นน่ะเห็นปะทางเป็น brick อ่ะผมขึ้นไปมึงขุดได้เว้ย
อ่า ไปดิลงไปดิลงไปดิ
เฮ้ย อ๋อมันมีเถาวัลย์อยู่ตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวกูก็ทุบแม่งลงไป
นั่นน่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีเถาวัลย์เนี่ย
โอเคไหนวะตะวัน
นี่ โอ้มีครอบครัวตัวจี๊ดรอเต็มเลยด้านล่าง
<laughs> ครอบครัวตัวจี๊ดเต็ม
เฮ้ย
ผจญภัยกับครอบครัวตัวจี๊ดเลย
โอ้
มาดิเวน อาจ้า
โอ้กูจะกูจะตายมิกกูจะตาย
ไอ้ตัดตาล ตาลสถานเดียน เฮ้ย
โอเค กูกูใช้เป็นโล่ดีกว่า
ขึ้นขึ้นขึ้นไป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 
ถึกทนกว่าเยอะ อ๋อตอนนี้มีดาบทองแล้วก็มีน้ำยา potion ด้วยฮะ
เอ้ยกูขอแล้วกัน
ดาบทองตำนานนะเพื่อน
เออ
ไป นั่นน่ะกล่องอ่ะไอ้ไม่ใช่นั่นน่ะทางอ่ะ
ว่า ว่า ว่าว่ากันว่ามีชายคนหนึ่งอยากได้ดาบทองมากเลยนะเว้ยตอนที่เขาเล่น Minecraft
<laughs> ชายคนหนึ่งอยากได้ดาบทอง เฮ้ยทายไปเอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้มิกไปดิ
ไปดิไปดิไปดิ เราต้องกระโดดจากตรงไหนวะเราผ่านด่านนี้ได้ก็คือว่าจบเดี๋ยวค่อยมาต่อ อี พี หน้า
มองทำเหี้ยเลย <laughs> มาทุบดิ
<laughs> เรามองใหม่เรามองใหม่
เหี้ย เขาพอตัวจีด
<laughs>
มันคือเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
ครอบครัวตัวจี๊ด
กูไม่มีแรงทุบเลย
เออเจอครอบครัวตัวจี๊ดเข้าไปเหรอ เฮ้ยมิกกูเจอกูกูมีเกตคีย์แล้วเพื่อน
อืม
ไป
ลงไปเลยลงไป
กลับมาด้านบนกันเราเราเรารอดแล้วไป
ลงไปลงไป เฮ้ยมีรองเท้าด้วยว่ะกูขอใส่รองเท้าก่อน โอเค ไหนมึงอยู่ไหนอะ
ไปมิกกูนี่ขึ้นมาขึ้นมาปีนเถาวัลย์ขึ้นมา
โอเค
ไปเราจะไปดันต่อไปแล้วนะเพื่อน
<laughs> กูตก กูกูตก เฮ้ยเอา
อีกันเลย
กูตาย เดี๋ยวเดี๋ยวกินฮิวก่อน เอากูทิ้ง pickaxe เฉย เฮ้ยกูกำลังขึ้นไปไหม เฮ้ยกูจะโอ้ย ช่วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเจม ที พี กูขึ้นไปดิ
มึงเป็นไรอ่ะ
กูขึ้นไม่ได้เนี่ยเถาวัลย์มันเถาวัลย์กระจอก มันต้องขึ้นตามรูปเถาวัลย์ไปใช่
ได้
โอเค ที พี กู เออ เราขอใช้คำสั่งสักนิดนึงแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เราเราไม่ได้ใช้ pro player ขนาดนั้นนะ
ว่ามิก
เมื่อกี้ถ้าไม่ใช้คำสั่งผมตายไปแล้วนะ ในเวลาแล้วเฮ้ย เฮ้ย
ก็ขอตัวจี
นี่มันอาจจะนี่มันอาจจะเป็นของฝีมือของครอบครัวตัวจี๊ดก็ได้นะ อุ้ยอุ้ยโดนไฟ
อ๋อมิกอันนี้เก็บของได้
เออ
เอเดเชสเก็บอะไรดีของประจำตัว
เราจะเก็บไปทำไมวะ
อันนี้คือ crafting เอ้ยทุบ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 นี่ทิ้งดิ
แอปเปิลทองไหม อ่ะเดี๋ยวกูให้ไอ้นี่มึงอ่ะอันหนึ่งกูมีหลายอันกูมีหลายอัน
อ่าโอเค
เผื่อแยกทางกัน
อะไรมั่ง อ๋อโยนของ
เอ้ยเราทุบ
เพื่อแลกของได้
เราทุบแล้วก็เอามาเลยไม่ได้วะ
ไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเรา
มีอะไรมั่งอ่ะมีดาบเหล็ก enchant เอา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 ดาบเหล็ก
อ่ากูโยนกูโยนกู
enchant ปะ
เฮ้ยไหนวะ
เนี่ย
กูมีกูกูมีกูมีดาบ
หรือเรือรองเท้าดีเรือเอ้ยเรือชุดเกราะ
กูมีดาบทอง enchant อันไหนดีกว่ากันวะดาบเหล็กไม่ใช่เหรอ ดาบเหล็กดีกว่าไม่ใช่เหรอ
อืมไม่เราเราใช้ดาบเหล็กกว่าตีเนี่ยกูอยากได้นี่
อืม
รองเท้าดีป่ะมิก enchant เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
กี่อันเนี่ยใช้ใช้เหล็กเจ็ดอันแล้วก็ใช้ยางมุมสองอัน
<laughs>
อ่ะโยนไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อมันมันบอกมึงงั้นอ่ะ
เจ็ดอ่ะเจ็ดแล้วหนึ่งสอง
โอ้ย
โอ้จะพังไอ้เชี่ย
<laughs> เนี่ยอันเนี้ย
ใส่ดิ
ว่ามันจะพังอ่ะ โคตรกระจอกอะของลองเด็ก
เฮ้ยเมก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 
มันแล้วมันแล้ว
ไม่เลย
ครอบครัวตัวจีนครอบครัวตัวจีนให้เรามาแค่นี้เหรอวะ
อ่ะ
วะวะวะ
อย่ามึงคุยเรื่องครอบครัวเอ้ยมิกมือมึงไม่มีเลือดใช่ไหมกดตรงนี้
เออ
กดกดคลิกคลิกขวา
เออ
เออเลือดจะเลือดจะได้เพิ่ม
เออมันไม่ได้ช่วยเฮียอะไรกันเลย
อันนี้ save
อ๋อต้อง save ด้วยเหรอ
มิกมิกมาทางนี้ทางนี้มิก อันนี้บอสอันนี้อันนี้บอสอ่ะมิก
เอ้ยคือโดนไฟแล้วคือโดนไฟแล้ว save เลยใช่ไหม
ใช่ไอ้อันนี้บอสอ่ะ
เฮ้ยตีบอสเสร็จแล้วก็จบ
บอสชื่ออะไรวะ
ตีบอสตีบอสจบแล้วก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย possess skeleton ว่ะ
บอสเ
possessive skeleton นะ
เอ้ยมิกมึงพยายามกินแอปเปิลทองไว้นะเว้ยแอปเปิลทองมิกแอปเปิลทอง
ทำไมมึงบอกกูอย่างนั้นวะ
มันมันแรงมันแรงเฮียเนี่ย
เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจัดการเองเว้ยเดี๋ยวกูจัดการเอง <laughs> ว้าว มึงหายไปไหนวะ
เอ้ยนี่ นี่มันหัวหน้าของครอบครัวตัวจริงนะ
<laughs> เนี่ยเลยเนี่ยครอบครัวครอบครัวแต่จิ เดี๋ยวกูเอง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 
อุ้ยจะตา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 ย
โอ้ยโอ้ย ภาพบิดเบี้ยวภาพบิดเบี้ยว
มันสร้างทางแยกว่ะ
โอ้ยโอ้ยกูปวดหัวไปหมดเลยเนี่ย มึงดูดูมันถือมะเขือเทศแล้วเพราะเพราะครัวตัวจี๊ด
มันเดินตามมึงอ่ะเมื่อกี้
<laughs>
มันจะเป็น
มึงดูเพลงดิโคตรเร้าใจอะ
เฮ้ยขำท้องแข็งเลยเนี่ยเฮ้ยมัน มันจะ
มันอาจจะ มันอาจจะมีพ่อครัวตัวจี๊ดออกมาอีกก็ได้นะ
มันเป็นผู้บงการทุกอย่างของครอบครัวตัวจีก็ได้ อยู่ไหนอะอุ้ย
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเกิดภาพ
เฮเฮเฮเอ เฮเฮเอ
เฮ้ย เฮ้ย
มึงอย่าเพิ่งขำดิฆ่ามันก่อน
เฮ้ย
ฆ่ามันไอ้กูไม่มีดาบแล้วว่ะ ใช้ pickaxe ตีแทน
เอามันอยู่ไหนอะบอสอะ
ไม่รู้อ่ะ
มานี่
นี่เปล่า
เฮ้ยมึงจะตายถอยก่อนดิ
เฮ้ยพ่อครัวตัวจี๊ด
ถอย ไม่กลับมาไม่กลับมา
เออ กูกำลังไปโอ้ยภาพบิดเบี้ยวโอ้กูปวดหัวไปหมดเลยว่ะ
มึงอย่าวิ่งตามกูพอดีมันติดตามมึงอะ
ทำไมมันต้องติดตามกูด้วยเอ้า
ไม่รู้ว่ามันสร้างร่างแยกเป็นสี่ร่างมันก็วิ่งตามมึงอะ อย่าวิ่งตามมาไอ้สัส
เฮ้ย มันยังไม่ตายเว้ย
มันจุดจุดอะนี่มันอยู่ด้านล่าง
อันนี้ฆ่ามันเลย จัดการที่เจมส์จัดการ
เอาตาย อะไรวะรางวัลของคุณอยู่ใน inventory ของคุณคืออะไรอะ
นี่ไงเรามาดูดิ โอ้โหไม่มีอะไร
อ๋อน้ำยา
รางวัล รางวัลคือความว่างเปล่า
น้ำยาน้ำยาน้ำยา
อ๋อ
น้ำยา อะไรวะ
เราไปทำอะไรได้ปะ
โอเซนเจเลียน อ๋ออ๋อ speed วิ่งเร็ว regeneration อ๋อ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนใครที่ชอบผมให้ผมทำอีกก็ เอ่อเดี๋ยวคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำอีก อี พี หน้านะครับทุกคนลาก่อนครอบครัวตัวจี๊ด <laughs> เออไปละ